Echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul.
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Redsun Thailand นะครับวันนี้ตากล้องไม่มานะก็เลยต้องถือเองนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะ ดูยากๆหน่อยนึงนะวันนี้ผมมี รีวิวรถคันหนึ่งมาให้ดูนะครับนี่อยู่ข้างหลังผมนี่เองเดี๋ยวไงไปพบกับเจ้าของรถกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ เป็นประธานกลุ่มมินิไบค์สายสุราครับ
มินิไบค์สายสุรานะครับ ก็อันนี้เป็นรถพี่แบงค์นะครับ ปกติออกทริปบ่อยไหมพี่
เมื่อวานเพิ่งไปนครนายกมา
อ๋อเพิ่งไปนครนายกมาเมื่อวานนี่เองอ๋อแล้วถ้าสมมุติว่า
ใช่
มีแบบเพื่อนๆอยากเข้ากลุ่มมาพี่
ได้ครับ ติดต่อทางเพจเราได้เลยครับ ทางกลุ่มเราได้เลยครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ทางเฟซครับ
ไม่จำกัดซีซี
ไม่จำกัดครับ
โอเคนะครับ
เริ่มตั้งแต่125ขึ้นไปครับ จนถึงตัวพันครับ
โอเคนะครับก็กลุ่มพี่แบงก์ก็ไม่ได้จำกัดซีซีนะครับ โอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า พี่แบงค์แต่งอะไรมาบ้างครับคันนี้เอาเนี่ยรถรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
เป็น GR200 ครับ
GR2
ค่าย GPX ครับ
จะค่าย GPX
ใช่ครับ
แต่งอะไรมาบ้างครับดูเต็มๆเยอะเหลือเกินครับวันนี้
เริ่มจากชิลครับ
อาชิว
อันนี้สั่ง Lazada มา
ลาซาด้าเท่าไหร่พี่เบิ้งฮะ
ประมาณ690ครับ
690เนาะ
แล้วก็
แล้วก็ชิ้นต่อไป
อันนี้เป็นอุดกระจกแบบมีไฟครับ ไฟเลี้ยว
อ๋ออุดกระจกแบบติดไฟเลี้ยวมาด้วยเลยขอดูหน่อยครับพี่เปิดให้ดูหน่อยครับ
ใช่ เนี่ยครับ
อ๋อนี่
จาก
ก็เป็น LED เนาะ
ค่าย Hunter ครับ
อ๋อเป็นของเท่าไหร่พี่
Hunter Speed คู่ละ500ครับ
คู่ละ500นะก็ไม่ได้แพงนะครับเท่ากับอุดกระจกทั่วๆไปนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้ชุดปั๊มหน้าครับ
ปั๊มหน้านะครับ
ปั๊มบน
ก็คือ
อันนี้จะเป็นของอะดีลินอดิ
เท่าไหร่ครับพี่
ข้างละ1,850
รวมสายด้วยไหม
ไม่รวมครับ
ไม่รวมสายอีกเท่าไหร่พี่สายพันนี่เท่าไหร่
สายน่าจะประมาณ600กว่าบาท
สายนี้600กว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นปั๊มคลัตช์น้ำมัน
แล้วมี ไหนครับขอดูหน่อย
ปั๊มคลัตช์น้ำมันของอะดีลินครับ
อ๋อ เป็นของอะดีลีน
ใช่ครับ
ทั้ง เบรกมือเบรกคลัตช์แล้วก็ปั๊มด้วยนะครับ
ก็ ใช่ครับ แต่ชุดกันสะบัดนี่จะเป็นของ RCB Racing Boy แล้วก็
อ๋อ เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ เฉพาะกันสะบัดประมาณ
2,200
2,200ใช่
ครับ ขาจับ
ขาจับ900ครับของ Hunter ครับ รวมตัวนี้ด้วย 900ก็กระจกปลายแฮนด์ก็ประมาณ300กว่าบาทของฮันเตอร์
ก็ กระจก ครับ แล้วมีชิ้นไหนที่พี่แบงค์แต่งไปอีกครับ
อันนี้ไฮไลท์ครับ
นี่ไฮไลท์
เป็นเกียร์โยงของคามุอิครับ
เกียร์ยงคามาอีกเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ 6,500 ครับ
อันนี้มัน งานเป็นของอะไรพี่ของงานไทยไหมหรือ
ของฮันเตอร์ครับซื้อมาจากร้านฮันเตอร์
อ๋อ
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวไปดู
อันนี้กำลัง ตัวท็อปเลยตัวเนี้ยของ200ละสุดในค่าย200ละ
อืม ครับ แล้วชิ้นต่อไปครับพี่
อันนี้จะเป็นกระปุก น้ำมัน
กระปุกน้ำมัน
ของ RCB ครับ
RCB เหมือนกันครับกันสะบัดนะครับ เท่าไหร่พี่
อันนี้850ครับ
850
ใช่ครับ
เศรษฐีเขาแต่งกันครับ โอ้สุดๆจริงหมดยังครับพี่
อันตอนเกิดปัญหายางบวมเราเปลี่ยนเป็นยางของ Pirelli ครับ
อ๋อ
คู่ละประมาณ 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ
เห็นมีท้ายสั้นครับพี่ของเป็นของอะไรครับ
ท้ายสั้นเป็นของ Seven Speed ครับ
อันนี้พับได้ไหมครับ
ขับได้ครับ
อ๋อพับได้พับได้ง้างได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับปกติเลย
ครับ
อันนี้พ่นสีเอา
อันนี้ไปทำสีเพิ่มเติม
ใช่ครับทำเองครับอันนี้
โอ้ยอย่างก็เนียนนะทำเนียนทำเนียน
ทำเองครับ
แล้วสีเดิมมันมาเป็นอะไรครับ
มันเป็นสีออกทองทองอะครับ
อ๋อเป็นออกทองทอง
ใช่ครับตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนโซ่สเตอร์มา ของ RK
เท่าไหร่พี่โซ่สเตอร์
ประมาณ1,650
ข้างในนี่เป็น O-ring นะครับหรือเป็น X-ring
น่าจะเป็น X-Ring ครับ
X-ring ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ดำหมุดทอง
นี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับนี่คือหมุดนะครับ หมุดเป็นทองนะครับแล้วก็อันนี้เป็น สีดำนะครับ
ใช่เพราะตัวนี้
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเลยไหมเนี่ย
ปกติมัน จะ47ฟัน อันนี้ทดมา2ฟันจะเป็น 45
ทดสองฟัน อ๋อ
ใช่ครับเขาไล่เบามาให้แล้ว
ครับ เป็นไง torque เพิ่มขึ้นไหม
ยังไม่ลองเลยครับ
หรือไงยังไม่ลองใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งทำมาเมื่อวาน
อ๋อ ก็เป็นธรรมดาครับทำมาใหม่ก็อย่าเพิ่งไปกระโชกโฮกฮากมันมากนะครับ
ใช่
ตรงนี้เพราะว่า บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องตึงต้องหย่อนอีกแค่ไหนนะครับเพราะเดี๋ยวมันต้องได้ใช้ไปสักพักหนึ่งก่อน นะครับ มันต้องยืดอยู่แล้วแหละสักนิดนึงนะครับ ก็ เห็นเมื่อกี้เห็นผมเห็นมีไฟเลี้ยวท้ายครับไอไฟท้าย
ครับ ไฟท้าย300กว่าบาทครับของฮันเตอร์
300 กว่าบาท โอ้นี่ เดี๋ยวนะ
มันจะใส่เข้าไปด้านในครับ
ซ่อน อ๋อ อุ้ยเพื่อนๆเนียนมากเลยนะครับเนียนมากเลย
เป็นเส้นใช่ครับ
ผมนึกว่ามันมากับไอตัวรถเลยนะติดมาแบบติดเนียนมาเลยนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อันนี้แปลง
ขี่ดีไหมพี่ เป็นไง
ก็ได้อยู่ครับ
ครับออกทริป
ฟิ ลได้อยู่
ฟิวได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คล่อมให้ดูหน่อยครับว่ามันทรงสปอร์ตแค่ประมาณไหนครับ นี่นะครับเพื่อนๆอ๋อ
ขามันจะอยู่ทางนี้เลย
เท้าเป็นไงบ้างพี่
มันจะสปอร์ตขึ้นมันจะไปข้างหลังหน่อย
อ๋อเออว่ะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับพี่แบงค์สูงเท่าไหร่พี่สำหรับคนที่อยาก
167ครับ
167 167 ก็ขึ้นได้นะครับคล่อมได้ผมว่าโอเคเลยนะครับ
ใช่ครับ ปกติมันจะสูงกว่านี้แต่คือผมทำการสะบัดแล้วมันต้องโหลดหน้า
อ๋อลดลงเท่าไหร่พี่นิ้วนึงหรือว่าครึ่งนิ้ว
มันก็จะต่ำกว่านี้ ประมาณ
หรือนิ้วครึ่ง
นิ้วหนึ่งครับ
นิ้วหนึ่งใช่ไหม
ประมาณนี้แหละ
น่าจะนิ้วหนึ่งครับ
ครับ
ประมาณนิ้วหนึ่ง สวยว่ะ นะสำหรับคนที่สนใจแต่งนะครับผมว่าเป็นแนวทางได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ
นี่เลยครับค่ายนี้เลยครับ
อันนี้คือแบงค์ส่วนใหญ่ก็จะซื้อของแต่งจากร้านนี้นะครับ
ใช่ หลักๆเลยครับอะไร
กี่ซีซีนะพี่มันกี่ซีซีนะ
200ครับ
200ซีซีใช่ไหมครับ โช้คนี่แบบให้เขาให้ upside down มาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอ้ คาร์ด200โช้ค upside down ด้วยนะครับเพื่อนๆมีหม้อน้ำด้วย
มีหม้อน้ำด้วย
อันนี้เป็นกี่สูบครับพี่
สูบเดียวครับ
เป็นสูบเดียวนะ200ซีซีเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะครับ แผงหน้าปัดก็เป็นดิจิตอลนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีอนาล็อกปนเลยครับ สวยไหมเพื่อนๆโอ้โหผมว่าสวยนะ สวยเลยขี่นี่ ยิ่งได้ แสงไฟกลางคืนเข้าไปหน่อยสลัวสลัวหน่อยยิ่งได้บรรยากาศเลยครับเป็นไงเพื่อน เดี๋ยวผมตัดให้ดูอีกทีนึงนะว่า
ครับ
ของพี่แบงค์มีจุดไหนบ้างนะครับที่แต่งไปนะครับ มีอะไรอยากได้เพิ่มไหมพี่ ชิ้นไหน
มีชุดหน้าครับ
ชุดหน้า
ใช่ครับคุยกับฮันเตอร์ไว้ประมาณ5,000กว่าบาทมันจะมีจาน แล้วก็ตัวจับ ตัวตักตัวจับนี่ด้วยแล้วก็จะเป็นปั๊มหน้าของปั๊มล่างจะเป็นของอะดรีลีน
อะดรีลีนเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราจะได้มาอัปเดตกันอีกทีนึงนะพี่แบงค์นะ
ได้ครับ
อ๋อสวยเลยนะครับวันนี้อยู่ในงาน meeting สายสุรานะครับ เยอะพอสมควรนะครับอันนี้คือยังไม่เต็มนะครับถ้าออกทริปนี้เต็มกว่านี้
เดี๋ยวจะมีตัวพันมาอีกคันหนึ่งครับ
อ๋อเดี๋ยวมีตัวพันมานะ
ใช่ครับ ZX
ก็มีทุกซีซีนะพี่แบงค์เป็นหนึ่งในประธานใช่ไหมพี่หนึ่งในประธานของกลุ่มสายสุรานะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ใครที่ คิดว่าตัวเองซีซีเล็กอยากขับขี่อยากออกท่องเที่ยวนะครับ
ได้ครับเชิญครับโซนสมุทรปราการ เราตอนนี้เราเปิดอยู่3โซนจะมีสมุทรปราการชลบุรีมินบุรีตอนนี้3โซน
ตอนนี้มีอยู่3โซนนะครับเพื่อนๆก็คือสมุทรปราการชลบุรีมีนบุรีนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็ลองติดต่อเข้ามาได้
แต่ละโซนเราจะมีแอดมินเผื่อแบบ เขาจัดไปไหนอย่างเงี้ยเราจะทำเป็น ห้องเป็นลายกลุ่มไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อโอเคเลยนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่แบงค์มากๆนะครับ
ได้ครับ
เอา ก็ที่ให้เราได้มารีวิวในวันนี้นะครับ ก็ สวยเลยทีเดียวนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ
ครับ
ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม
ได้ครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.